อาการแบบนี้ไม่เรียกว่าดีขึ้น แล้วคนมักจะเข้าใจผิดกันเยอะๆ เดี๋ยวนะคะ ตุ๊กจะเล่า case study ก่อน คนไข้เนี่ยเริ่มจากเขาปวดร้าว แล้วอาการปวดร้าวเนี่ยมันหายไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มีปัญหาก็คือมีอาการชา ยิบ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  คนไข้บอกว่าหลังรักษาหรือหลังกินยาเนี่ยอาการปวดหรืออาการยิบยิบอะมันดีขึ้นมากเลยค่ะ มันไม่ยิบยิบมันไม่ปวดทรมานเหมือนเดิมแล้ว มันรู้สึกว่ามันหนาตลอดเวลาแทน อาการของผมเนี่ยอาการไม่หนัก อาการเป็นไม่เยอะ เพิ่งเริ่มเป็น แต่คนไข้เนี่ยเวลาเดินเนี่ยคือยกขาแบบไม่ขึ้นเลยนะ ตุ๊กต้องบอกเลยนะคะ อาการพวกนี้นะคะ มันอธิบายด้วย stage ระยะของหมอนรองกระดูกทับเส้น แต่เมื่อไหร่นะคะที่อาการพวกนี้นะ มันเริ่มฉีกมากขึ้น คือระยะแรกเห็นไหม เนี่ยหมอนรองกระดูกมันยังไม่มีกดทับเส้นประสาทเส้นสีเหลืองเห็นไหมคะแต่ถ้าเกิดสมมติเมื่อไหร่ที่มันเริ่มมีอาการแตะเส้นประสาท คนไข้จะเริ่มมีอาการปวดร้าวค่ะ ที่มันเริ่มมีปัญหาเรื่องของการกดทับเส้นประสาทนะ มันจะเริ่มมีอาการตึงๆค่ะ มันจะเริ่มมีอาการตึงๆร้าวๆ มันอาจจะตึงลงสะโพก หรือตึงลงขา มันจะมาด้วยอาการปวดก่อนค่ะ มันจะปวดมากปวดร้าว แล้วเมื่อไหร่เส้นประสาทคุณแบบถูกกดจนมันมีการอักเสบนะ คุณจะปวดมาก นอนก็ปวดนั่งก็ปวดแบบโอ้โหมันมันทรมานมากจริงๆ อันเนี้ยคืออาการหมอนรองกระดูกที่มันเริ่มแตะเส้นประสาท แต่ถ้าเกิดมันกดเลเวลเพิ่มขึ้น มันไปมากขึ้น อาการจากปวดร้าวมันจะเริ่มชาค่ะ มันจะเริ่มชายิบยิบ เวลาคุณจับเนี่ยคุณจะรู้สึกว่ามันชาตลอดเวลา จากแต่ก่อนเนี่ยที่มันเริ่มเป็นเป็นหายหายมีบางจังหวะ แต่เมื่อไหร่นะที่มันเป็นเยอะขึ้น มันจะเริ่มมีการกดทับเส้นประสาทค้างอยู่ตรงนั้นนานๆ จากที่มันโป่งแต่มันยังไม่กดเส้นประสาท อันนี้คือเกรดหนึ่งพอเกรดสองปุ๊บเริ่มแตะและแตะเส้นประสาท แล้วถ้าเกิดมันกดนานพอ มันจะทำให้เส้นประสาทของคุณเนี่ยมันรับรู้ผิดปกติ จากที่มันปวดร้าว จากที่มันยิบมันจะเป็นเยอะขึ้นค่ะ คือมันจะรู้สึกหนาตลอดเวลา และที่สำคัญ อาการปวดของคุณจะหายไปค่ะ หรือในบางคนนะคะ มันเกิดจากเส้นประสาทที่ถูกกดทับนานๆค่ะ จนเส้นประสาทตรงนั้นมันเสีย แต่ถ้าเกิดมันกดเลเวลเยอะกว่านั้น อาการปวดมันจะแทบหายไปเลย อาการยิบยิบมันแทบจะหายไปเลย แต่ มันจะเป็นเพิ่มขึ้นคืออาการมันจะอ่อนแรงค่ะแล้วบอกเลยว่าเมื่อไหร่ที่มันมีอาการหนาตลอดเวลาหรือมันอ่อนแรงเนี่ยมันแก้ยากกว่าอาการปวดอีกนะคะ แต่สิ่งที่จี๊ดมันคือคนไข้อะมักจะทนปวดไม่ค่อยได้พอปวดปุ๊บจะรีบหาวิธีการรักษา แต่พอหนาพอชาและอ่อนแรงคนไข้รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ปวดอ่ะมันอาการดีขึ้น ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ อันเนี้ยคือการเข้าใจที่ไม่ถูกต้องมันคืออาการที่บ่งว่าอาการเส้นประสาทเนี่ยมันถูกกดหนักมากขึ้นถ้าเราแก้ไม่ทันท่วงทีนะหมอนรองกระดูกหรือกระดูกสันหลังของคุณเนี่ยจะมีอาการปวดร้าวลงขาสองข้างชาลงขาสองข้างหรืออ่อนแรงขาทั้งสองข้างถ้าอ่อนแรงขาทั้งสองข้างนี่คือเดินมานี่คือตัวโยกอย่างนี้เลยนะคะคือขาเนี่ยไม่มีแรงเลยพอมารู้อีกทีกล้ามเนื้อมันอ่อนแรงไปแล้วซึ่งมันฟื้นฟูได้ยากกว่าค่าใช้จ่ายมากกว่าเพราะฉะนั้น เราจะต้องรักษาให้ทันท่วงทีและตรวจให้ชัดค่ะมันเป็นงานที่ไม่ต้องแข่งกับใครมันแข่งกับเวลา